กศน.ตำบลบางไผ่ สังกัดศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอบางมูลนาก สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดพิจิตร ตั้งอยู่หมู่ที่ ห้า บ้านบางไผ่ ตำบลบางไผ่ อำเภอบางมูลนาก โดยใช้อาคารศูนย์แสดงและจำหน่ายสินค้าพื้นเมืองของเทศบาลตำบลบางไผ่ มีนางวีนาจันทรมณี ทำหน้าที่ครูกศน.ตำบล ซึ่งเป็นผู้มีคุณธรรมจริยธรรม มีความรับผิดชอบ พัฒนาตนเอง เพื่อใช้ในการจัดการเรียนการสอนที่มีคุณภาพ สามารถทำงานร่วมกับเครือข่ายได้เป็นอย่างดี มีการจัดทำข้อมูลในระบบฐานข้อมูลเพื่อการบริหารจัดการ หรือระบบ ดี เอ็ม ไอ เอส ที่เป็นปัจจุบันอย่างครบถ้วน มีการรวบรวมศึกษาข้อมูลวิเคราะห์ข้อมูลบริบทสภาพปัญหา ความต้องการ เพื่อประกอบการจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีโครงการตามแผนที่สอดคล้องกับนโยบายและจุดเน้นของสำนักงานกศน.ในการแก้ปัญหาชุมชน เช่น ด้านผู้สูงอายุ ด้านอาชีพชุมชน มีการจัดโครงการได้ครบทุกโครงการ ตามวงจรคุณภาพ พี ดี ซี เอ มีการสรุปผล และเสนอแนะเพื่อพัฒนาปรับปรุงคุณภาพการศึกษา การศึกษาขั้นพื้นฐาน ครูมีจำนวนผู้เรียนเกินกว่า สี่สิบ คนทั้งสองภาคเรียน ดำเนินงานการศึกษาขั้นพื้นฐานอย่างเป็นระบบ และจัดการเรียนรู้ที่มีประสิทธิภาพ ใช้เทคโนโลยีและสื่อที่หลากหลาย มีการวัดประเมินผล มีการประเมินและรายงานคุณธรรม ทำบันทึกหลังการสอน นำปัญหาที่พบมาทำวิจัยในชั้นเรียน มีการติดตามช่วยเหลือผู้เรียน ส่งผลให้ผู้เรียนเข้าสอบ และจบหลักสูตรตามเกณฑ์ ผู้เรียนได้รับการพัฒนาคุณภาพด้านการสร้างการคิดวิเคราะห์ ด้านทักษะอาชีพ สุขภาวะทางกายจิตที่ดี และคุณลักษณะที่ดีตามที่สถานศึกษากำหนดทุกคน ซึ่งมีผู้เรียนที่เป็นแบบอย่างที่ดี ด้านการดำเนินชีวิตตามแนวเศรษฐกิจพอเพียง การศึกษาต่อเนื่อง จัดกิจกรรมในหลักสูตรที่หลากหลายตามความต้องการของกลุ่มเป้าหมาย มีผู้เข้าร่วมกิจกรรมเทียบกับเป้าหมาย คิดเป็นร้อยละหนึ่งร้อย ผู้จบหลักสูตรที่นำความรู้ไปใช้เมื่อเทียบกับเป้าหมาย คิดเป็นร้อยละหนึ่งร้อย การศึกษาตามอัธยาศัย ครูร่วมกับอาสาสมัคร บรรณารักษ์ เจ้าของบ้านหนังสือชุมชน มีผู้รับบริการการศึกษาตามอัธยาศัยในแต่ละโครงการ คิดเป็นร้อยละหนึ่งร้อย มีผู้รับบริการทุกโครงการเป็นแบบอย่างที่ดีด้านการอ่านได้ ด้านสถานที่ มีความสะอาด มั่นคง ปลอดภัย มีวัสดุ สื่อ อุปกรณ์และบริการ มีการสร้าง คิว อาร์ Code มีแหล่งเรียนรู้ภายในและภายนอกกศน.ตำบล ที่เอื้อต่อการเรียนรู้ จัดแสดงข้อมูลสารสนเทศของผู้เรียน ชุมชน ที่เป็นปัจจุบัน จัดทำจุดเช็คอินสะดวกในการเข้าใช้ และผู้เรียน ผู้รับบริการ รู้สึกเป็นมิตรมีความสุขในการเข้ารับบริการ มีการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานที่ทันสมัย กิจกรรมหลากหลาย บูรณาการหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สอดคล้องกับศักยภาพของผู้เรียน จัดการเรียนการสอนออนไลน์ เพื่อให้ผู้เรียนเรียนรู้ได้ทุกที่ทุกเวลา ครูใช้โปรแกรม Google Script ติดตามช่วยเหลือผู้เรียน มีการจัดการศึกษาต่อเนื่อง ในหลักสูตรที่หลากหลายตามความต้องการของผู้เรียน และบูรณาการหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงทุกหลักสูตร โดยคำนึงถึงต้นน้ำ กลางน้ำ ปลายน้ำ และใช้เทคโนโลยีในการจัดกิจกรรมการขาย การประชาสัมพันธ์สินค้าและบริการ จัดการศึกษาตามอัธยาศัย การอ่านผ่านสื่อต่างๆที่สอดแทรกความรู้ด้านเศรษฐกิจพอเพียง ให้ผู้รับบริการสามารถนำความรู้ไปใช้ที่เป็นแบบอย่างได้ ครูมีผลงานเป็นที่ประจักษ์ ได้รับการยอมรับ ได้รับรางวัลการดำเนินงานองค์กรนักศึกษาขั้นพื้นฐานระดับดีมาก จากสำนักงานกศน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รางวัลการประกวดโครงงานจากศูนย์วิทยาศาสตร์นครสวรรค์ ด้านภาคีเครือข่าย มีการจัดทำข้อมูลและบันทึกข้อตกลงความร่วมมือกับภูมิปัญญาท้องถิ่น ภาคีเครือข่ายร่วมสนับสนุนทรัพยากร ในการจัดการเรียนรู้ตลอดชีวิต มีอาสาสมัครกศน อาสาสมัครส่งเสริมการอ่าน สนับสนุนการจัดกิจกรรมได้อย่างทั่วถึงและมีคุณภาพ ภาคีเครือข่ายพึงพอใจในผลสำเร็จที่เกิดขึ้นร่วมกัน ได้แก่ รางวัลศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชนดีเด่น อันดับ สาม ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ออกให้โดยเกษตรจังหวัดพิจิตร ครูกศนตำบลบางไผ่ ใช้เทคโนโลยีนวัตกรรม ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน และร่วมกับเพื่อนครูกศน สร้างนวัตกรรมที่ใช้โปรแกรม Google Script ติดตามช่วยเหลือผู้เรียน นำไปให้ผู้เรียนทดลองใช้ มีการติดตามประเมินผลการใช้และพัฒนา ให้มีความเหมาะสมสอดคล้องกับบริบทสภาพปัญหาของผู้เรียนและชุมชน เป็นการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สองพันสิบเก้า และให้ผู้เรียนได้เรียนรู้ และรับองค์ความรู้ได้อย่างต่อเนื่องทุกที่ทุกเวลา มีการเผยแพร่ผ่านช่องทางออนไลน์ และขยายผลให้สถานศึกษาอื่นนำไปใช้ ซึ่งมีแผนในการจดอนุสิทธิบัตรต่อไป กศน.ตำบลบางไผ่ ขอจบการนำเสนอผลการดำเนินงาน และขอขอบพระคุณทุกท่านมากค่ะ